นะคะเข้าสู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ IPM Entertain ครับวันนี้นิวและทีมข่าวนะครับจะพาคุณผู้ชมนั้นไปร่วมแสดงความยินดีกับศิลปินนักแสดงและผู้ที่เข้ารับรางวัลนะครับคุณค่าแห่งบุคคลกินรีทองนั่นเองที่สยามพารากอนแห่งนี้ครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นและมีใครได้รับรางวัลกันบ้างเราจะไปติดตามพร้อม
งานอันยิ่งใหญ่กับการมอบรางวัลคุณค่าแห่งปีนะคะคุณค่าบุคคลประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านั่นเองสำหรับงานในครั้งนี้นะคะคุณค่าแห่งบุคคลประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราจัดขึ้นณ Infinite City นะคะหอศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้นห้าแห่งนี้นั่นเอง
ๆกันเลยครับ
Selfish of me to feel jealousy. Now that you're out with another man, don't hold my past against me. I know what I want, what I want, finally. So you were right, it's just what I need. I know what I want, what I want, finally. Now I know that I need you, like I'm feeling you. No more playing games now. Girl, I give you anything you want, everything that I can. I'm down for you, baby girl, I'm all in, all in. Finally, finally, all in. Finally, finally, I'm who's to blame.
เอ่อวันนี้ก็มารับรางวัลเอ่อสาขาผู้บริหารธุรกิจดีเด่นค่ะ
วันนี้พาเด็กๆมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพาเด็กๆแบรนด์อารีนามาด้วยค่ะ วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ดีใจมากน้อยขนาดไหนครับที่ได้รับรางวัล
ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติสาขาผู้บริหารดีเด่นในวันนี้อะค่ะ
วันนี้รับรางวัลกินรีทอง คุณค่าแห่งบุคคลต้นแบบด้วยเป็นอย่างไรครับ
ก็ภูมิใจนะคะ ถือว่าเป็นอีกรางวัลหนึ่ง คือจริงจริงๆแล้วพี่เป็นนักร้องมาทั้งหมด ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้วคือพูดง่าย ๆว่าเอ่อเพลงที่ประสบความสำเร็จก็ก็หลายเพลงนะคะ หลายเพลงตั้งแต่ร้องเพลงหมาไม่กัดกับพี่เอกชัยศรีวิชัย แล้วก็มาโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจ แล้วก็ห่างไปหลายปีแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเออรางวัลที่แต่ละรางวัลที่ตัวเองได้รับเนี่ยถือว่าอืมผู้ใหญ่ เหมือนกับว่าผู้ใหญ่เห็นคุณค่าเราก็ภูมิใจถือว่าเป็นเกียรติกับกับกับชีวิตตัวเอง แล้วก็กับกับคนในครอบครัวด้วย
อืมครับผม
ดีใจค่ะ ปีนี้ได้รางวัลเยอะมากนะคะ เรียวครีมไทยแลนด์ได้รางวัลเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วเอ่อรางวัลในครั้งนี้อะค่ะกินรีทองเป็นความภูมิใจมากค่ะ ที่ได้สาขาของ เอ่อผู้บริหารดีเด่นนะคะเขาก็คงเล็งเห็นแล้วล่ะว่าเราบริหารทีมหรือบริหารเออองค์กรของเรา ได้ดีนะคะ เลยได้รางวัลครั้งนี้ค่ะ
ยังไงอะไรยังไงกันบ้างคะ
รางวัลการันตีของคุณก๊อฟเขาเออได้รางวัลอะไรคะ
รางวัลผู้บริหารดีเด่นครับ
ผู้บริหารดีเด่น
แต่ว่าผลิตภัณฑ์แล้วก็อะไรของเรานี่คือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่ไม่เกี่ยวกับความหล่อนะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ล้วนๆ
ยังไงบ้างคะ
อ่ะผลิตภัณฑ์เราดีไง เรามีแม่ม้าการันตีด้วยเพราะว่าแม่ม้าเป็นเอ่อ
ค่ะ
ambassador ของเราเลย
ค่ะ เห็นบอกว่ายอดขายพุ่งพล่านมากตอนนี้แบบว่าทะลุร้อยล้านแล้ว
ร้อยล้านป่ะ
ก็ใกล้ๆแล้วครับ
ใกล้แล้ว
รู้สึกภูมิใจมากครับ เพราะว่าเราก็เต็มที่กับการบริหารของเรา เราเอ่อคำนึงถึงสังคมและก็ผู้ร่วมงานเป็นหลักครับ
เรามีหลักในการบริหารไหมครับวันนี้ถึงได้มารับรางวัลในวันนี้ค่ะนะคะ
เอ่อหลักบริหารของเราก็คือผมอาจจะเป็นแบรนด์ของไทย
ค่ะ
ที่ผลิตโดยคนไทย
ค่ะ
แล้วก็จะเน้นอ่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่คัดสรรคุณภาพ
ค่ะ
เพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพให้กับคนไทยครับ
เป็นยังไงบ้างครับภูมิใจมากน้อยขนาดไหนคะสำหรับรางวัลที่ได้รับ
ภูมิใจมากครับผม
ค่ะ เป็นรางวัลในสาขาอะไรครับที่เราได้รับ
ผลิตภัณฑ์ดีเด่นครับผม
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเรา
เอ่อผลิตภัณฑ์ของผมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะครับผม เพราะว่าเหมือนกับว่าเอ่อจริงๆแล้วแบรนด์ของเราเนี่ยคือแบรนด์ เอ็ม ซี แอล ซึ่งเราเนี่ยมีมากว่า สิบ ปีแล้วนะครับผม แล้วก็ยังครองใจผู้บริโภคอยู่จนถึงทุกวันนี้ เพราะว่าด้วยคุณภาพของครีมเนี่ยใช้แล้วเห็นผลครับผม
รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะที่เอ่อเราได้มารับรางวัลนี้นะคะ พี่ขวัญนะคะในฐานะกรรมการนะคะผู้ผู้บริหารของบริษัท นาเดล่าไวท์เพอร์เฟคค่ะ ก็ได้นำเอ่อนักธุรกิจของเรานะคะ ที่ประสบความสำเร็จค่ะในธุรกิจนาเดล่าค่ะ มารับรางวัลเอ่อนักธุรกิจดีเด่นนะคะ แล้วก็ก็รู้สึก ภูมิใจมากนะคะที่เราได้รับคัดเลือกค่ะ ให้เป็นนักธุรกิจดีเด่นนะคะ แห่งอ่ารางวัลกินรีนะคะ แห่งบุคคลทรงคุณค่าค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าทุกๆคนนั้นมีคุณค่าในตนเองอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าทุกคนนั้นจะหยิบคุณค่าของตัวเองนั้นออกมาอย่างไรนะครับแล้ววันนี้หลาย ๆ คนก็เห็นคุณค่าของพวกเขาจึงได้รับรางวัลคุณค่าแห่งบุคคลกินรีทองนั่นเองครับก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลอันทรงเกียรติสำหรับศิลปินนักแสดงรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านไม่ว่าจะเป็นข้าราชการและเอกชนนั่นเองครับแต่สำหรับวันนี้นะครับรายการ IPM Entertain หมดเวลาลงแล้วนะครับเจอกันได้ใหม่ทั้ง สี่ ช่องโชว์ ช่อง Party Channel และบางกอก Channel รวมถึงสามารถติดตามชมรายการเราย้อนหลังได้ทาง YouTube IPM Production Official แล้วอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการ เจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า ไอพีเอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย วันนี้นิวและทีมข่าวบันเทิงลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
เข้าจากเกาหลีนะคะแล้วก็